สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ZINKOSS Channel ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูบ้านสวนกัน แล้วก็เราจะเอาของไปบริจาคที่วันเกิดเราแต่ว่าย้อนหลังค่ะ เพราะว่าเราติดเรียน ขออนุญาตไปเป่าผมแล้วก็ไปแต่งหน้านิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านกัน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนเลขกัน ไปดูต้นเงาะกัน นี่นะคะต้นเงาะ อันนี้อยู่แบบหน้าบ้านเลยทางเข้าบ้าน เดี๋ยวหันมาทางนี้ก็จะเป็นโซนต้นไม้อีก นี่ต้นไหนนะ ต้นมะม่วงไหม ใช่ นี่คือต้นมะม่วงค่ะหันมาทางนี้ก็ ทางนู้นมีต้นโป๊ยเซียน ก็ด้านหลังอ่ะจะเป็นภูเขา แต่ว่าเดี๋ยวเราดูโซนด้านหน้ากันก่อน ไป ตรงนี้ก็จะแบบว่าคุณย่าก็จะปลูกพืชแบบเต็มไปหมดเลยแหละ ทางนี้ก็จะเป็นผักที่ไว้กิน ค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นส้มโอกัน
นี่ต้นเงาะอีกต้นหนึ่ง
นี่ไงทุกคนมีต้นส้มโอ แล้วก็ใต้ต้นส้มโอตรงนู้นจะมีเล้าไก่อยู่ ที่นี่เลี้ยงทุกอย่าง เป็นเกษตร อันนี้ก็จะเป็นโซนต้นปะเจียนอีกที่หนึ่งเต็มไปหมดเลย เห็นหรือเปล่า เห็นไหม นี่เลยค่ะบรรยากาศรอบๆบ้าน ที่จริงหลังบ้านจะเป็นทุ่งนานะ ค่ะ ก็คือว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ไปถ่ายหลังบ้านให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิวภูเขาหลังบ้านนี้ก็คือวิวหลังบ้านเราเองค่ะ เราพาทุกคนไปดูบ้านสวนกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูที่เราจะเอาของขวัญวันเกิดไปบริจาคกัน ซึ่งเราจะมาบริจาคที่บ้านกำพร้าเอมิเรตนะคะ บ้านกำพร้าเอมิเรตอยู่หน้าโรงเรียนเราเลย เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดู นี่ทุกคนนี่โรงเรียนเรา ใช่เลี้ยวแล้ว ใกล้ถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนั่นไงนั่นไงทางเข้า ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงรถกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องๆเขากัน นี่นะคะ เอาให้น้องๆ
บอกกลับแล้วว่าไม่อยากให้เดินทางไปมานะ
น้องๆน่ารักมากเลย
ตัวต่างจังหวัดอะไรก็เยอะด้วย
เอารับเลย โอเค ถือได้ไหม โอเค
แล้วก็โรงเรียนเปิดแล้วนะ นั่นแหละก็ไม่ใช่ใช่
ทานให้อร่อยนะ
ใช่เออ ออนไลน์นี่
นี่คือห้องนอนเรานะคะทุกคนคือแบบมันรกมาก คือตอนนี้มันเป็นแบบห้องเก็บของอะนะ แบบเดี๋ยวเราจะมา renovate กันมาจัดให้มันดูน่ารักกัน เนี่ยบนเตียงเราคือแบบสั่งพัสดุมาก็วาง 99 เป็นเหตุสังเกตได้ เดี๋ยวรอชม before after กันนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจัดห้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู after อันนี้ก็คือโฟมสั่งมาจาก Shopee ค่ะ นี่นะคะเตียงนอนผ้าห่มลายนี้ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือน้องมังกุย ตัวนู้นอีกตัวหนึ่งก็คือ Care Bear นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนโต๊ะอ่านหนังสือโปสการ์ดนี้ก็จาก Shopee เหมือนกันค่ะ นาฬิกา Shopee แล้วก็แจกันดอกไม้กับกระจกจาก Mr. DIY ค่ะ แล้วก็มาดูโซนนี้กัน อันนี้ชอบอันนี้มากเลย อันนี้ก็คือที่อุ่นเทียนหอม โคมไฟอุ่นเทียนหอม มันดีมาก ใช้ดีแบบใช้คุ้ม แล้วก็อันนี้โคมไฟน้องหมี นี่มีเทียนหอมตรงนี้อีกอันนึง แล้วก็มีสมุด3เล่ม เอ้ยไม่ใช่สมุดหนังสือ แล้วก็อันนี้ที่ใส่ดินสอปากกา แล้วก็มีลิ้นชัก ก็แค่นี้แหละค่ะ โซนใต้หนังสือ อ๋อ แล้วก็มีน้องผ้าม่านนี่ด้วยที่เราชอบมากเลย เราสั่งมาจาก Shopee มันถูกมาก กว่าจะหาร้านที่ถูกใจก็มาเจอร้านนี้แหละ มันถูกอะไม่เกิน100งบทุกอย่างที่จัดห้องวันนี้ก็คือไม่เกิน100นะคะ ยกเว้นผ้าปูที่นอนค่ะ